สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ศิรัถยาพาเพลินนะคะพาคุณผู้ชมออกมานอกสถานที่อีกแล้วนะคะ เชื่อเหลือเกินว่า เอ็ม เจ ทีน่ากับ เอ็ม เจ ปองต้องอิจฉาแน่ๆเลย เพราะว่าวันนี้นะคะเฟิร์นอยู่ที่ศูนย์ฝึกอบรมบุคลากรของ Home pro mall สำหรับคนรักบ้านนะคะ เชื่อเหลือเกินว่าคุณแม่บ้านทั้งหลายย่อมรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ แต่วันนี้เฟิร์นไม่ได้มาคนเดียวแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราจะได้รับเชิญนะคะจากแขกด้วยนะคะ ที่จะมาเล่าให้เราฟังว่าพนักงานของ Home pro ก่อนที่เขาจะนำสินค้าไปนำเสนอให้กับคุณคุณนั้น เขาจะต้องผ่านขั้นตอนในการฝึกอบรมอะไรมาบ้าง ที่สำคัญนะคะ วันนี้เราก็เลยย่อส่วนมาค่ะ มาแนะนำให้คุณผู้ชมรู้กันว่าเคล็ดลับการดูแลรักษาความสะอาดของห้องครัวนะคะ ที่มีอุปกรณ์มากมายเหลือเกิน เราจะดูแลกันอย่างไรนะคะ วันนี้มีคนมาช่วยเฟิร์นสองคนด้วยกันค่ะ นั่นก็คือคุณหนุ่มและคุณวินนะคะ อยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่หนุ่มพี่วินค่ะอ่าวันนี้คุณหนุ่มนะคะจะมาอธิบายให้เราฟังก่อน
สวัสดีครับ
วันนี้อย่างแรกที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะ
ครับผม
ก็คือเรื่องของ hood ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
ปกติในบ้านเฟิร์นเนี่ยบอกตรงๆว่าไม่มี hood hood ไม่มีประโยชน์อะไรบ้างคะ
ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นอุปกรณ์สำหรับดูดควันแล้วก็ดูดกลิ่นนะครับในการที่เราทำอาหารภายในบ้านนะครับเพราะว่า
ค่ะ อืม
ครัวปัจจุบันเนี่ยจะเป็นครัวสมัยใหม่
ใช่ค่ะ
จะไว้ภายในบ้านซะส่วนใหญ่นะครับก็คือจะต้องมีตัวนี้สำหรับเพื่อดูดควันไม่ให้กลิ่นเนี่ยเข้าไปรบกวนภายในบ้านนะครับผม
อื มอันนี้เนี่ยปกติราคาสนนราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ราคานี้ก็จะมีตั้งแต่เอ่อประมาณหลักพันปลายๆแล้วก็หลักหมื่นขึ้นไปแล้วแต่ว่าการใช้งานนะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าลักษณะนี้เขาเรียกว่าเป็น hood กระโจมกลางห้องนะครับอันนี้ก็จะแพงนิดนึงการติดตั้งจะค่อนข้างยุ่งยากนะครับ
ค่ะ ตัวนี้เท่าไหร่คะ
ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพันครับ
โอ้แต่วิธีในการใช้งานเนี่ยยากง่ายไงเราต้องเปิดสวิตช์ตรงไหนแล้วก็มันใช้ความสะดวกอะไรให้กับเราบ้างคะ
ครับผม ครับผมก็การใช้งานนี่ก็จะไม่ยากนะครับผมตัว hood เนี่ยก็ถ้าเปรียบง่ายๆก็คล้ายๆกับพัดลมนะครับผม
อืม อ๋อค่ะ
ก็จะมีการใช้งาน
อ๋อมีสวิตช์อยู่ตรงนี้
ใช่ครับผม
ค่ะ
ก็จะมีสวิตช์ตั้งแต่นะครับก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นสวิตช์เปิดไฟนะครับ
เปิดอ่าค่ะ
ไว้เวลาดูเวลาเราทำความทำอาหารนะครับผม
อือหือ
แล้วก็จะมีสวิตช์ speed ก็จะมี
ค่ะ
หนึ่งนะครับก็คือจะไล่เป็น speed เหมือนพัดลมเลย
อ๋อ
สอง สามและตัวนี้จะเป็นพิเศษคือจะมี
อืมเหมือนที่เราได้ยินเสียงคืออยู่นี่
ใช่ครับผมนี่คือแรงลมดูดนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นเทอร์โบครับคือแรงสุด
ค่ะ เป็นไงคะ แรงเป็นพิเศษเลย
แรงเป็นพิเศษเลยครับอันนี้ดูดได้หมดเลยครับ
อันนี้สำหรับอะไรคะอาหารแต่ละประเภทที่ต่างกันเหรอคะอ๋อ
ใช่ครับผมอย่าง แต่ถ้าถ้าครัวครัวปกติเราก็จะเป็นอาหารเบา
อ่า
นะครับผมก็อาจจะใช้ speed หนึ่งหรือ
ฮะใช่ค่ะ
speed สองแต่ถ้าเป็นครัวไทยที่ทำค่อนข้างมีกลิ่นเยอะเนี่ยก็อาจจะใช้
อืม
speed เทอร์โบ
อย่างผัดผักบุ้งไฟแบไฟแดงที่เราเห็นกันใช่ไหมคะแล้วอย่างนี้เวลาใช้งานเนี่ยมันก็ง่ายเป็นแค่ปุ่มกดธรรมดาแต่สิ่งที่ยากน่าจะเป็นเรื่องของการทำความสะอาด
ใช่ครับผม ครับผมก็
ใช่ไหมคะเราทำความสะอาดยังไงบ้างคะตัวนี้
ตัวนี้นะครับ
มันเป็นตะแกรงด้วย
เอ่อก็คือการทำความสะอาดเนี่ยก็จะมีการทำความสะอาดเบื้องต้นที่เราสามารถทำได้ตัวเองนะครับผม
ค่ะ อือหือ
แล้วก็ทำความสะอาดโดยใช้ช่างผู้ชำนาญการ
ค่ะเอาเบื้องต้นกันดีกว่าค่ะ
ซึ่ง ครับผม เบื้องต้นนะครับก็คือเป็น ส่วนนี้นะครับ ส่วนที่เขาเรียกว่าฟิลเตอร์นะครับ
อืม ค่ะ
ตัวนี้
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ตัวนี้เป็นส่วนที่ว่าเวลาใช้งานไปเนี่ย เวลาทำอาหารเนี่ยมันก็จะมีพวกน้ำมันพวกอะไรที่ตัวนี้จะดูดขึ้นไปด้วยนะครับ
อืมฮึ
เป็นละอองน้ำมัน
ค่ะอืม
ก็จะไปค้างอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าเราไม่ทำความสะอาดเนี่ย ต่อไปมันก็จะมาเกาะเยอะมากขึ้น ก็จะเยิ้มนะครับ
อืม ค่ะ
และอาจจะดูดเข้าไปอยู่ใน มอเตอร์ อาจจะทำให้ตัว hood เนี่ยอายุการใช้งานสั้นลง
อืม
นะครับผมเพราะฉะนั้นก็คือ จะแนะนำว่าสักประมาณอาทิตย์ละครั้งนะครับผม
ค่ะ ทำความสะอาดตัวนี้
ใช่ครับผม ให้เราแกะออกมาคือวิธีการแกะง่ายๆคือที่เห็นเมื่อสักครู่ก็คือปลดออกมานะครับ
อ๋อ กดเข้าไปมันจะมีล็อกอยู่ของมันใช่ไหมคะกดเข้าไปอย่างนี้
ใช่ใช่ครับผม กด กดไปแล้วก็ดึงดึงลงครับ
อ่า แล้วก็ดึงลงมาอ๋ออ๋อ
แค่นี้ครับผม
ง่ายมากเลย
ใช่ครับผม
ค่ะ
ก็ดึงพ้น
อันนี้ทำจากอะไรคะ
ตัวนี้เป็นตัวอลูมิเนียมครับ
ค่ะ
เป็นตะแกรงเพื่อกันน้ำมันนะครับ
อ๋อ
วิธีการทำความสะอาดที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับ คุณแม่บ้านสามารถทำได้ก็คือพอถอดออกมาเสร็จเนี่ย
ค่ะ
น้ำมันก็จะเห็นน้ำมันเยิ้มนะครับ เราก็
ค่ะ
ให้เราเตรียมน้ำนะครับ น้ำ
เป็นน้ำ น้ำธรรมดาได้ไหมคะต้องเป็นน้ำเย็นน้ำร้อนยังไง
อ๋อไม่ได้ครับต้องเป็น น้ำร้อนครับผม เพราะว่า เพื่อป้องกันให้ต้องการให้สลายไขมัน
อ๋อ
ให้ละลายไขมันออกมานะครับ เราก็
ค่ะ
นำตัวฟิลเตอร์เนี่ยไปแช่ในน้ำร้อนสักประมาณ
แช่ได้เลยเหรอคะ
แช่ได้เลยครับผมเป็นแช่น้ำร้อนนะครับ
อือฮะ อืม แช่น้ำร้อนนะคะ
ครับผม
อันนี้เป็นน้ำร้อนนะคะ จริงๆแล้ว แล้วเราใช้สกอตไบรท์หรือว่าฟองน้ำใส่
แช่ อ๋อ
น้ำยาล้างจานแล้วถูๆๆอย่างนี้ไม่ได้เหรอคะ
ก็ตัวนั้นถ้าทำได้ครับแต่ว่าแต่ว่าไอตัวที่ส่วนที่ฝังลึกเข้าไปเนี่ยมันจะไม่ออก
<laughs> เพื่อความง่าย อ๋อ
แต่พอพอเราแช่เนี่ยสักประมาณ สิบห้า นาทีเนี่ยพอแช่เสร็จปุ๊บเราก็ต้องนำนำขึ้นมาแล้วก็
ค่ะ
ถ้าคุณแม่บ้านก็ใช้เป็นน้ำยาล้างจานปกติก็ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใช้เป็นแปรงขนอ่อนหรืออาจจะเป็นแปรงสีฟันที่เราไม่ใช้แล้ว
อ๋อ แล้วมาแปรงเพื่อให้ไขมันออก
มามาแปรงมาแปรง ใช่ครับผมแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดและนำไปผึ่งในที่ที่ร่มนะครับผึ่งให้แห้งก่อนที่จะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ผึ่งแดดไม่ได้
ผึ่งแดดเนี่ยอาจจะทำให้อายุการใช้งานเนี่ยสั้นลง
อือฮึ
นะครับผมก็คือไปผึ่งในที่ร่มให้มันแห้ง
ค่ะ อือฮึ พอผึ่งในที่ร่มเสร็จปุ๊บ
แล้วก็ พอแห้งเสร็จก็นำมาประกอบใส่นะครับวิธีการใส่ก็คือง่ายๆก็คือ
อืม
ด้านหลังเนี่ยทุกทุกรุ่นนะครับ
ค่ะ
ทุกยี่ห้อเขาจะมีเป็นเขี้ยวลักษณะนี้
อืม
เราก็นำใส่เข้าไปนะครับ
ค่ะ เอาให้ตรงกับล็อก
ให้ให้ตรงกับบล็อกครับผม
น่าจะขยับ
ปึ๊บแล้วก็ดันเข้าไปแค่นี้ครับผม
กดอ๋อ โอเค ด้านในในส่วนประกอบของการดูดซับ ไขมันหรือว่าฝุ่นควันมีอะไรบ้างอะคะ
ก็คือตัวนี้นะครับถ้าถ้าเป็นรุ่นเนี่ยทางเครื่องดูดควันเนี่ยจะมีอยู่สอง สองแบบ
ค่ะ
หลักๆก็คือ
อืม
หมุนเวียนภายในนะครับ
ค่ะ
ก็คือว่าในกรณีที่เป็น เป็นคอนโดหรือเป็นสถานที่ที่ไม่สามารถจะนำควันออกด้านนอกได้เนี่ย
อืม
ตัวนั้นน่ะจะเรียกหมุนเวียนภายในก็จะมี
ค่ะ
อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวดูดซับกลิ่นก็คือคาร์บอน
อืม
นะครับผมคาร์บอนเพื่อดูดซับกลิ่นตัวนี้ก็คือถ้าเป็นรุ่นนั้นก็ต้องทำความสะอาดเหมือนกัน
ค่ะ
แต่วิธีการทำความสะอาดเนี่ยก็จะไม่ไม่ไม่เหมือนไม่ง่ายกันขนาดนี้
ไม่ง่ายขนาดนี้ มันอยู่ข้างในใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็คือต้อง
อย่างนี้ก็ต้องใช้ช่าง
ใช้ช่างใช้ช่างของทาง Home pro ก็ได้ครับผม
ค่ะ แล้วเวลาถ้าเราไม่ทำความสะอาดอาทิตย์ละครั้งนานๆทำลืมทีแล้วก็ทำความสะอาดครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้อายุการใช้งานเนี่ยสั้นลงเหรอคะ
ลืม ใช่ครับผมก็คือพอมีน้ำมันขึ้นไปเกาะมากๆเนี่ย
ค่ะ
ตัวแรงลมเนี่ยค่อนข้างจะมีแรงแรงลมมากนะครับผม
อืม
อาจจะดูดเนี่ยน้ำมันเข้าไปอยู่ในมอเตอร์ทำให้มอเตอร์เนี่ยไหม้
ค่ะ โอ้
นะครับ
ปกติอายุการใช้งานของ hood เนี่ยแต่ละตัวนี่กี่ปีคะ
ก็ ตัวตัว hood จริงๆเนี่ยก็ใช้ได้ยาวนานมากนะครับถ้าเรา
ยาวนาน
ดูแลรักษาเขาดีนะครับผมแต่ที่หลักๆก็คือตัวฟิลเตอร์เนี่ย
ค่ะ
อาจจะแนะนำว่าสักประมาณ ปีหรือสองปีครั้งเนี่ย
ควรจะเปลี่ยน
แล้วแต่ ใช่ครับแล้วแต่การใช้งานของเราว่าใช้มากหรือใช้น้อยขนาดไหนนะครับ
อื ม
คุณจะเปลี่ยนนะครับผมเพราะใช้ไปนานๆไปก็จะเกิดการกร่อน
ค่ะ อือฮ
อะไรพวกนี้ก็จะ
ึ แล้วด้านในล่ะคะเราต้องทำความสะอาดเช็ดถูอะไรหรือเปล่าหรือว่าแค่ตัวข้างนอกพอแล้ว
คือถ้าเราทำบ่อยๆอย่างที่ผมแนะนำก็คืออาทิตย์ละครั้งเนี่ยด้านในก็จะไม่มีผล
อ๋อ
ก็คือเขาจะมาติดที่ตรงนี้ก่อน
ค่ะ
นะครับเราก็ไม่ต้องทำข้างในอาจจะข้างในอาจจะเช็ดแค่เอาผ้าแห้งเช็ด
อือฮึ
บางๆเฉยๆเท่านั้นครับผม
ค่ะ
ส่วนตัวด้านนอกนี่ก็คืออาจจะใช้เป็นผ้าแห้งเช็ดเหมือนกันนะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดนานๆไปถ้าเกิดเราลืมไปนานๆเลยเนี่ย แล้วมาทำทีเนี่ยอันนั้นแนะนำให้เป็นช่างดีกว่าครับผม
หรือ ทั้งตัวข้างนอกด้วยเหรอคะหรือว่าอ๋อเพราะว่าเขาจะรู้เทคนิคแล้วก็วิธีการมากกว่า
ใช่ ครับผม ใช่แล้วก็จะมีอุปกรณ์น้ำยาที่มาทำสลายคราบไขมันที่เยอะๆนะครับ
แต่ดีกว่าก็คือทำความสะอาดเองนะคะแล้วก็ทำความสะอาดง่ายๆแค่อาทิตย์ละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะถอดออกมาแล้วก็ไปแช่ไว้ในน้ำร้อนสิบห้านาทีเอาออกมานะคะแล้วก็ล้างให้สะอาดผึ่งให้แห้งแป๊บเดียวค่ะคุณผู้ชมแล้วก็สามารถนำมาติดไปได้แล้วนะคะเพื่อเป็นการรักษาแล้วก็ยืดอายุการใช้งานของเครื่องดูดควันในบ้านเราด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณพี่หนุ่มมากนะคะแล้วก็พี่วินด้วยแต่ทั้งสองท่านยังอยู่กับเราค่ะแต่คราวหน้านะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปทำความสะอาดส่วนไหนต้องคอยติดตามกันนะคะวันนี้ศิรัถยา พาเพลินแล้วก็คุณพี่ทั้งสองลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
I do.